สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Baofeng เอ อาร์ หนึ่งห้าสอง เป็นตัวนี้นะครับ Baofeng เอ อาร์ หนึ่งห้าสอง อ่ะเรามา ทำการบันทึกช่องพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับปึ๊บ ถ้ามาเจอในหมวดแบบนี้นะครับ เลขหนึ่งกับเลขสิบเก้านี้นะครับ คือมันอยู่ในโหมด Memory นะครับ เราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ วิธีออกจากช่อง Memory ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดเมนูแช่ไว้นะครับ กดเมนูแน่นๆแช่ไว้นะครับปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะ มาอยู่ในโหมด วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับ เราก็กดความถี่ได้เลยอ่ะผมสมมุติหนึ่ง อ่า สี่ สี่ เก้าร้อยนะครับ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กดเมนูนะครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูบันทึกนะครับ กดเมนูครับปุ๊บ อันนี้มันอยู่ที่เมนูศูนย์แล้วก็กดขึ้นไปครับ กดขึ้นไปเรื่อยๆ ไปเมนูที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด หรือเราจะไปแบบลัด สองเจ็ด นะครับ สองเจ็ด เลยนะครับปุ๊บ อ่า เมนูนี้เลยนะครับ mem ch นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ อ่า เพื่อจะเลือกช่องนะครับ อ่า เลือกช่อง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ ทั้งหมดมันบันทึกได้ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ช่องนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เลือกว่าจะบันทึกช่องไหนนะครับ อ่ะ ให้สังเกตนะครับ ให้สังเกตว่าถ้ามันเป็น ซี เอช แบบนี้นะครับ ก็คือ อ่า ช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับ เราจะบันทึกทับไม่ได้นะครับ แบบนี้ ซี เอช แบบนี้ ต้องให้มันเป็นว่างแบบนี้นะครับ อ่า ว่างแบบนี้นะครับ ก็คือช่องที่ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือมันว่างนะครับ ก็คือเราสามารถบันทึกได้เลย แต่ถ้ามันเป็นแบบ ซี เอช แบบนี้นะครับ เราต้องไปลบนะครับ อ่า เราต้องไปลบก่อนนะครับ อ่า เราถึงจะ อ่า บันทึกได้ อ่า บันทึกได้นะครับ บันทึกทับไม่ได้นะครับ อ่ะ ออกไปเมนูที่ อ่า ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เข้าเมนูใหม่ อันนี้เมนู ยี่สิบแปด เราจะเข้าไปลบนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ นะครับ ลูกศรขึ้น เสร็จแล้วให้กดเมนูครับ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้เราก็เลือกลบ อ่ะ ผมจะลบช่องที่หนึ่งนะครับ อ่า ช่องที่หนึ่ง อ่า ช่องที่สองนะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่า ช่องที่หนึ่งไปแล้วนะครับ อ่ะ กดเลือกช่องที่สองนะครับ อ่า เห็นมี ซี เอช แบบนี้ก็ ก็คือมันบันทึกแล้วนะครับ เราลบเลยครับ ปุ๊บ ผมจะสมมุติแค่สองช่องนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว exit ออกมาครับ ทีนี้บันทึกก็ไปเมนู ยี่สิบเจ็ด ครับ เมื่อกี้ ยี่สิบแปด ไหมครับ เมนูลบ ยี่สิบแปด อ่ะ ถอยมาเป็นเมมนะครับ เสร็จแล้วกดเมนูครับ เพื่อจะเลือกช่องนะครับ อ่ะ ผมเอาไว้ที่ช่องที่หนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับ ปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับ กด exit ออกมา เอาอีกช่องหนึ่งนะครับ เอา หนึ่งหกแปด นะครับ หนึ่งหกแปด อ่า สี่เจ็ดห้า นะครับ บันทึกทุกครั้งต้องช่องบนเสมอนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ บันทึกทุกครั้งต้องช่องบนเสมอนะครับอ่ะทีนี้เราก็บันทึกเป็นช่องที่สองครับ กดเมนูครับปุ๊บ มาเมนู ยี่สิบเจ็ดนี่ครับ เมนูเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูปุ๊บ อ่ะ กดลูกศรขึ้น อันนี้หนึ่งบันทึกบันทึกไปแล้วนะครับ อ่ะบันทึกช่องที่สองเห็นไหมครับ มันว่างก็กด ปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับอ่ะทีนี้กลับมาหน้าหลัก ทีนี้มาดูว่าช่องที่หนึ่งอ่า ที่เราบันทึกไปแล้ว หนึ่งสี่สี่ มันถูกต้องไหมครับ วิธีเข้าโหมด Memory นะครับ หรือเข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้ ให้กดเมนูแช่ไว้นะครับ กดเมนูแช่ไว้อ่ะปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับอันนี้เมื่อกี้ช่องที่สองที่เราไป เราจะดูช่องที่หนึ่งให้กดลูกศรลงอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย ทีนี้ถ้าเราจะเอา ถ้าเราจะเอาช่องที่สองมา standby ข้างล่าง ให้กดแบบนี้นะครับอ่ะ กด exit นะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ exit ก็คือ เอ บี นะครับนี่ครับเลือกเลือกช่องนะครับอ่าเลือกเลือกช่อง เสร็จแล้วก็เป็นช่องที่สองนะครับ ก็กดลูกศรลง อ่ากดลูกศรลง หรือกด ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ อ่า สองปุ๊บอ่าเห็นไหมครับวิธี standby ถ้าเราจะวอช่องบนแล้วกด exit แล้วเราก็วอได้เลยปุ๊บเห็นไหมครับ วอได้เลย ถ้าเราจะวออ่าช่องที่สองก็กด exit ปุ๊บเห็นไหมครับอ่ะได้เลยครับได้เลยได้เลยครับ วิธีบันทึกช่อง อ่า Baofeng AR หนึ่งห้าสอง มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ